เหรียญ 1 บาทเรือสุพรรณหงส์ปี พ.ศ. 2520 นะครับ สามเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่หายากและเป็นที่ต้องการของนักสะสมอีกมากมายนะครับ แต่ว่าทุกท่านต้องดูและชมคลิปนี้ให้เข้าใจนะครับ ก่อนจะชมเนื้อหาของเหรียญ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เหรียญ 1 บาทเรือสุพรรณหงส์นะครับ ต้องยอมรับว่ามีจำนวนผลิตเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าจะหาความพิเศษนั้นค่อนข้างยากนะครับ สังเกตที่ผมหมุนตัวเหรียญนะครับ ถ้าท่านใดมีนะครับ ก็ลองไปจับหมุนหาตามที่ผมให้รับชมเป็นตัวอย่างนะครับ เช่น นี่ครับ พระเศียรเอียงขึ้นนะครับ เกือบจะตรงนะครับ เหรียญปกติพระเศียรจะกลับกันนะครับ หัวก้อยจะขึ้นลง พูดง่ายๆนะครับ นี่เหรียญที่ 2 ครับ นี่ครับ อันนี้หันออกมาทางด้านขวานะครับ เหรียญแรกตะกี้ออกทางด้านซ้ายนะครับ ให้ชมอีกรอบครับ นี่ครับ อันนี้หันออกมาทางซ้ายนะครับ แต่เหรียญที่ 2 นะครับ แต่เหรียญที่ 2 หันไปทางขวานะครับ นี่ครับ ส่วนเหรียญที่ 3 ครับ เหรียญนี้หันไปทางไหนครับ ฟึบ เหรียญนี้ขวางนะครับ ถ้าท่านใดมีนะครับ จับทำเป็นคลิปถ่ายมาส่งมาทางเพจของผมได้เลยนะครับ ชื่อเพจเหรียญเก่าแห่งสยามนะครับ หรือตามที่ผมลงรูปให้รับชมนี่นะครับ นี่แหละครับคือเพจของผม ติดต่อได้ จะได้ศึกษาและพูดคุยไปกับผมนะครับ ผมสะดวกคุยทางเพจนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากเพจของผมด้วยนะครับ